เฮ้ย
พี่ก็ไม่รัก
คุณมารักลูกผมแน่ครับ
พี่อะไรดูผมจะแอคเสียงทำไมกูถามนี้
เฮ้ย
ฮะบ้าเปล่า
เฮ้ยเขาเป็นไอ้เหี้ยเขาเป็นพ่อคนนี้ไอ้เหี้ยมึงคุยกับเขาดีๆเว้ย
เบาหน่อยพี่เบาหน่อยเบาหน่อย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เรื่องมันหาไม่ได้มันอยากจุ่มอยู่แต่มันหาไม่ได้
เฮ้ยเนเน่ควีนโอ้ยเดี๋ยวมาไปเรือรบแป๊บ
อย่าโรคจิตกูขอร้องไอ้เหี้ยไหนว่าเหี้ยเรือรบ
ไปเรือรบแป๊บ
ไอติมอ่อนนุชว่ะ
เฮ้ยโอ้เร็วว่ะเฮ้ยนี่เร็วว่ะโอ้วิ่ง
ไอ้เหี้ยไอติมไอ้เด็กเหี้ย
สวัสดีครับ กูยังชอบเลยวิ่งหน้าตั้ง
วันนี้ค่ะ
มาดิครับ
โอ้สวัสดีครับชื่อเนเน่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะชื่อเนเน่
เฮ้ยเสียงคุ้นๆจังวะ
อย่าไปสนใจไอ้เหี้ยคุณเหี้ยอะไรไม่ก็คุ้นเหมือนกันหมดอ่ะ
ต่อเลย
แล้วพี่ชื่ออะไร
ผมชื่อ Bun Reuang ครับ
เกียร์ดิใครวะเกียร์
อันนี้
ชื่อกูหรือเปล่า
คุณเนเน่มี
ยังงง
อ้าว
ชื่อกู
คุณเนเน่มีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะมีแต่คน
มีคนจีบเอาเป็นว่าผมรวยครับไป
คุย
คือใช่ครับใช่ครับแบบว่ารวยมากด้วยครับ
กระเด็นเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่
เพื่อนสายด้วย
ใช่ครับใช่ครับผมรวยมากนาฬิกาคันนี้คือผมยืมเพื่อนมาครับเพื่อนผมเนี่ยครับ ครับเขาให้เงินผมเขาให้เงินผมมาอีกทีนึงทีนี้ตอนเนี้ยเขาเหงาครับแต่ว่าเขาเหงาเขามาที่เนี่ยคือเขามาที่เนี่ยคือไม่มีใครคุยกับเขาเลยเรื่องกินปากคือคุณผู้หญิงลองไปดมกินปากดูใกล้ๆได้ไหมครับว่าเหม็น
อืม
วนกวนตีนปานินก่อนกวนตีนปานินก่อนวน
ได้ค่ะไหนดมค่ะ
กับแคปต่อย
ไม่อยากมาหาดูพวก
อะไรนะครับ
เด็ก
ลอง
หนุ่มต่อย
คุณก็บ้าจี้ตามมันเนาะผมว่า
คิดถึงใครอ่ะ
ไปคะคนนี้เหรอเดี๋ยวหนูขอดมก่อนนะคะ
โอ้โห
โอ้
ไม่ผมยังไม่ได้พูดเลยนะผมยังไม่ได้พูดเลย
เด็กต่อยเด็กต่อย
นี่คิดถึงใครหรือเปล่าคนถึงคนที่ต่อยเก่งหรือเปล่า
คือใครว่านี่นี่
เอาเปีย
พี่แล้วเรามีแฟนหรือยังคะ
ดูครับอ๋อ
คนนู้นเหรอ
คุณน่ะ
คนไหนครับคนนี้ยังครับยังคนนี้ยังครับยังครับยังไม่มีครับ
ทั้งหมดอ่ะ
อ๋อผมโอ้ยัง
ยังครับ
โอ้ยังครับยังครับโสดด้วยโอ้โสดด้วยครับ
ปาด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 
ไอ้เหี้ย
ครับ
แปลงร่าง
คุณเนเน่ว่ามายืนคนเดียวอยู่เลยครับทุกวัน
อืม อะไรนะคะ
มายืนอย่างนี้ทุกวันคนเดียวเลย
ใครวะ
ฮะยืนคนนี้คนเดียวทุกวันเลย
ค่ะ พ่อไม่รักค่ะ
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะครับอะไร
พี่ก็ไม่รัก
นะครับไม่มีใครรัก
ค่ะพ่อก็ไม่รัก
รักนะรักนะ
เฮ้ย คุณมารักลูกผมแน่ครับ
พี่อะไรดูผมจะแอคเสียงทำไมกูถามนี้ ฮะบ้าเปล่า
เฮ้ยเขาเป็นไอ้เหี้ยเขาเป็นพ่อคนนี้ไอ้เหี้ยมึงคุยกับเขาดีๆเว้ย
เบาหน่อยพี่เบาหน่อยเบาหน่อยพี่ก็เกินไป
ผมไม่ได้แอคเสียงครับพี่โอ้โหผิดตรงไหนเนี่ยโอ้โห
ผมขอโทษ
ไม่ทำไมคุณต้องลุมผมเนี่ย
ไม่ผมขอโทษครับขอโทษ
นี่ลูกผมมะเนี่ยแล้วคุณมาตอมอะไรลูกผมเนี่ยเป็นแมงวันวะเนี่ยพวกคุณ
โอ้นี่คุณด่าลูกคุณบ้ามึงบ้ามึงลูกมึงเนี่ยถามหน่อยบอกว่าตอมึงบ้าเปล่า
ไม่แล้วคุณจะพูดทำไม
ไม่
คุณจะพูดทำไม
ป้าด่าหนูว่าหนูเป็นพี่
เนี่ยไปไม่ได้พูดเลยหนู
อ๋อขี้ผมก็แดกครับถ้าสำหรับคุณอ่ะผมบอกให้
ใช่ใช่
โอ้
แดกจากดากคุณด้วยล่ะ
เหี้ยข้อดีเหี้ย
ป้าไหนสาว
เรียบร้อย
ได้ไงครับ
เยโดเยโดเยโดดูทวิตดีดูทวิตดี ตึงมึงไงกับดูไว้ เชิญเท้าหนา
คุณเนนี่อันนี้ป้าคุณจริงป่ะครับเนี่ยทำไมเขาว่าคุณเป็นขี้อย่างนั้นเลยครับ
อ่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
หนูนั่นแหละดูดิเขาแบบ
แต่เขาด่าคุณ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 นะขี้เลยนะ
ว่าไง
คุณเนเน่ครับ
ดูดิเขาคุยกันสาว
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยลูกของเรา
อันนี้คุณเนเน่ไม่มีแฟนจริงใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะลูกของใครนะอีพีทำไมเสียงหล่อ
ตัว
ลูกของเราไงเธอ
ไม่มีค่ะ
ลูกของเรา
ไอ้สัตว์มาดิมา
ลูกของ
ผมจีบได้ไหม
มาต่อย
เธอด้วยลูกของเธอด้วย
มาดิ
ตัวค่ะ
ตอนไหน
ย่างหน่อยนะคะป้า
อะไรนะครับ
ตอนไหน
หนึ่ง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 เอาป๊าคุณมาหนึ่งหนึ่งกับผมไหมครับหรือยังไง
ได้ครับมาครับมาเลยครับมาเลย
ป้ามึงอะมา
เอาเดี๋ยวอยากเห็น
เด็กคนเนี่ยเด็กคนซัด เดอะเซอร์
ต่อที่สองต่อยเอาลูกสาว
ร้อยพี่สองซุน
นี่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 
นี่นี่เป็นไงเป็นไง
นี่ ไอ้เหี้ย บัฟด้วยนะบัฟพ่อตาเดียวลานสลบ
อะไรเนี่ยหอยของเป็นไงล่ะ
นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเริ่มตกใจแล้วเฮ้ยโดนแล้วเริ่มตกใจแล้ว เออเออเออ
เขียววับอยู่ข้างหลัง
เออเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
พ่อตามึงว้ามา
เอ้ยต่อยลูกสาวโชว์
พี่ผิดอะไร
พี่เกียร์กับนายก็อยู่พี่เขาอยู่ที่อ๋อ
เริ่มหวั่นได้หน้าเริ่มหวั่นได้หน้า
พี่ไปละ
เอ้ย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 
ทำไมเริ่มโดนแล้ว
เอ้ย เฮ้ย
กูนึกว่ามึงจะเจ๋ง
ตายแล้วเหรอ
ไอ้
ได้ครับพี่ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับมึงก็ไม่ต้องพูดมากปากพูดมากปาก
ไอ้เหี้ยพ่อตาผมนุ้ย
ไอ้สองพ่อตาด้วยสอง
โทษครับพี่
อ๋อจะได้สนิทกันเหรอ
มาผมขอ3 วินนะสุดหล่อ
ได้ครับได้ครับสุดสวย
ดิ เออ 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 เออสามวินเออเออ เออ
ตอนนี้หนึ่งศูนย์ด้วย
เออ เออเออสุดหล่อเออ
ไอ้สองคน
เออเออ
คนเสื้อขาวพี่เสื้อขาวพี่สองเสื้อ
เออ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  เออ เฮ้ยแซมใจเย็นน้องไอ้เหี้ยเดือดเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ย เออเออ
แพ้มันพี่รอบนี้กูแพ้มันพี่
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
มาพี่เลี้ยงไปค่อยๆเลี้ยง
มันเริ่มเซเรื่อยๆ เออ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 2-0แล้ว2-0แล้วสอง
เกินไป
2-0แล้วนะ
ไม่พ่อ
เกินไป3-0ครับ3-0
ใครพี่มึงพ่อตากู
อันนี้ใครเรื่องคนนี้ใครอ่ะ
นั้นแฟนพ่อตาเห็นเขาจีบมาลากมาไอ้พี่
แฟนพ่อตาไอ้พ่อตาเผย
ไอ้เหี้ยไม่โหดไอ้เหี้ยสองโหดจังวะ
พ่อตาเผลอเจอกันแค่นั้นแหละ
ตัวมันค้างๆอ่ะเอ้ยไม่ใช่บาบนิดนึง
กูมันไม่เหมือนแต่ก่อนป่าวะไอ้สองหรือว่ากูคิดไปเอง
ไม่เหมือน
เออสองเออเออ เฮ้ยสองเออเออเออเลี้ยงไปอีกเออ เออเออเออ เฮียพ่อตาไอ้สัตว์มาดิเฮียเฮียแก่จะเข้าโรงแล้วไอ้เฮียเออทำเป็นห่วงลูกเออเออเออเฮียแดกไข่บอกไปที่แดกไข่เลยจ้ะ
ต้อง3-0เท่านั้นโอ้ตึงจริงอ่ะอิงตึงจัดเลย
โทษทีครับพ่อ
อันนี้ถือว่าจบนะครับคุณพ่อตาชื่ออะไรครับเนี่ย
โอเคโอเคครับ
พ่อตาชื่ออะไรพ่อตาชื่ออะไร
ผมชื่อโอเล่ครับ
อ๋อโอเล่โอเคครับ
ครับผมชื่อเปรมครับผมชื่อเปรมนะครับฝากไว้
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเปรมครับชื่อเปรมครับพ่อตา สรุปผมจีบลูกพ่อตาได้ใช่ไหม
ครับ
พอจะ
อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะไอ้ง่ายถือว่าดูแลลูกพ่อตาได้แล้วล่ะดูจากตรง
ต้อง
ต้องถามเขาด้วย
ไม่คือชนะผมนี่น่าจะเหลือ2-3
โอ้โห
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เขาบอกชนะ
ใช่ปะคือที่ชนะผมเนี่ยเหลือ2-3
ไม่แต่คือ
มึงจะเหลือกี่หมัดมึงอะพี่ก็ชนะพ่อตาครับ
อยากได้บัตรไฟต้องทำไงอะเติม
โอเค
สุดท้ายก็3-0นะครับไม่ต้องนับหมัดหรอกครับนับว่าใครแพ้ไม่แพ้ก็พอครับพ่อตาอย่าปากดีได้ป่ะพ่อตาเลขนะครับเดี๋ยวผมให้ตังค์ไว้
โอเคโอเค
ผมให้ตังค์ไว้กินขนมครับพ่อตา
อะไรนะครับอะไรครับ
อยากได้บัตรไฟต้องซื้อต้องซื้อข้างนอกเหรอ
พ่อตาเลขอะไรครับ
ไม่ถือว่าเป็นค่าสินสอดแล้วกันนะครับพ่อตา
ผมดีกว่าครับไม่เอาให้ลูกผมดีกว่า
ที่รักอยู่ไหม
ไอ้เหี้ยเรียกที่รักกันแล้วเหรอ
เฮ้ยเป็นที่รักกันแล้วเหรอไอ้ถามเขาก่อนเขาให้
ก็พ่อตาให้ผ่านแล้วผมก็เอา
จีบหรือเปล่าไม่หมายถึงแบบฝีมือเองก็พอได้ แต่แบบยังไม่รู้จักกันเลยไม่รู้จักกัน เลย
เขาชื่อเนเน่ครับผมชื่อเปรม เอาเป็นว่าคือเคยได้ยินพ่อตาเคยได้ยินคำว่ารักครับผมไหมครับ
โหรักแล้วผม
ตั้งแต่เขาโพสต์ทวิตผมก็รีบดิ่งมาหา
เติมในเว็บพี่มันมีเว็บให้เติม
หาแต่เรื่องนี่แต่ละคน
ดูให้พี่หน่อยดิ
เลยครับเนเน่กระเป๋าอะไรครับเขาให้ตังค์ไม่ใช้ให้ตังค์ไม่ใช้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เอา
เขินแย่เลยครับเขินแย่เลยครับแบบนี้
ไม่เอาตังค์ได้ไหมอ่ะแต่เอาใจ
โอ้มาเลยครับมาเลยครับถ้างั้น ขอแบบว่าอันนี้ได้ไหมครับอันนี้ได้ไหมครับ จะเป็นเกียรติมากจะเป็นเกียรติมากครับ
ขอหนูอุ้ม
ใช่ครับจะเป็นใช่ครับจะเป็นเกียรติมากเลยครับถ้ามาอยู่บนหลังผม ครับ โอ้โห ป้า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 
เรียบร้อยแล้วครับ
ป้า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 ผมขออนุญาต
ว่าไง
พาลูกสาว
เขาว่าไงว่าไงเฮ้ยจะไปไหนอ่ะจะไปไหน
เอาแล้วไม่พ่อตาไปเสือกอะไรกับเขาครับเอาตรงๆเลยบนเรื่องเขาแล้วล่ะ
ไม่ผมก็ห่วงลูกผมไหมฮัลโหล
ไม่ก็ปล่อยเขาไปดีครับให้เขาได้เจอไอ้นี่บ้างให้เจอโลกกว้างบ้างครับ
ใช่เจอสิ่งดีๆบ้าง
ครับ
โอ้มันจะเจอสิ่งดีๆไหมอ่ะ
อ๋อมันต้องดีอยู่แล้วครับไม่ง่าย
ดีดีอยู่แล้วดีแล้ว
เปิดมาเจอหนอนอะไรเงี้ยไม่เอานะ
แล้วมึงให้เขายังไม่จีบกันเลยมึงบอกว่าไม่ดีแล้วครับพ่อตาฮัลโหล
คุณเนเน่ชอบฟังเพลงไหมครับ
อ่ะชอบค่ะ
พอดีเลยพี่ผมร้องเพลงเป็นมา
เฮียอะไรกูร้องไม่เป็นไอ้เฮียเลยส่งให้กูเฉย ไอ้เฮียกูร้องไปปุ๊บไอ้เฮียกูก็ไม่ได้กูไม่ได้ดีมึงได้ไอ้สัตว์มึงบ้า
เรื่องเนี่ยพี่ก็ร้องเพลงให้พ่อตาผมฟังด้วยเนี่ยร้อง
แบบร้องให้ผมฟังได้ป่ะได้ป่ะ
อย่าตลกไอ้สัตว์กูตบให้พ่อตาไอ้เฮียกูตบ
โอ้โหมาดีก็มาดีมาดี
กูไม่สู้ครับกูปากดีเหมือนกันนะ
ครับแล้วพี่ Bun Reuang ไม่ไปหาพี่แพนโดล่าเหรอคะ
เรียบร้อย
อ๋อพอดีน้องผมไม่นี่แล้วครับ เขาไอ้นี่แล้ว
ผมว่าแล้วโดนจี้เสียงใครวะ
ฮัลโหลครับ
เสียงแพนป่ะพี่แพนโดล่าป่ะ
พอดีว่าแพนโดล่าเพื่อนหนูอะค่ะคิดถึงพี่ทุกวันเลยอะ
เสียงเหมือนแพนเลยผมว่าแล้ว
.15หมดอะครับ แล้วคือของมันจะเข้าวันไหนครับพี่
Microphone muted.
Everything you know is in your mind.